สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เออครับฝันดีที่บ่ครับคุณแม่
โอ้ยฝันดีเลยโทรหาเบาแอม
ครับผมฝันแนวใดน้อคุณแม่
โอ้ยฝันดีได้หลอกปีเลยล่ะฝันกับว่าฝันดีค่ะ
อู้ฝันดีในรอบปีครับผม
ฝันว่าฝันดีสุดยอดเลยโอ้บ่เคยฝันดีจังซี่จักเทื่อ
ครับ
ฝันว่าย่างมานำทาง
ครับ
ย่างมานำทางกับมีในวัดน่ะ
ครับ
ไอ้พวกในวัดน่ะเพิ่นขายของนะเพิ่นขายพวกนั่นพวกนี้เพิ่นขายของสังฆทานเพิ่น
ครับ
เจ้านี่เจ้าสิย่างไปซื่อๆบ่ได้ ไอ้ คนอยู่กลางถนนน่ะปู่ฤาษีบัดเบิ่งคักๆมันเป็นปู่ฤาษีนั่งอยู่ในกลางถนนถนนกับว่าเป็นถนนคอนกรีตแต่มันเป็นถนนโบราณน่ะ
ครับ
มันเป็นถนนคือสมัยโบราณเพิ่นนั่งอยู่บัดนี้เพิ่นก็นุ่งกางเกงลายๆเพิ่นเสื้อเพิ่น เขียนแบบเรียงใบน่ะ
ครับ
บัดนี้แนมไปเบิ่งหัวน่ะเพิ่นเป็นจุกๆเพิ่นเอาผ้าสีลายๆคือเสือน่ะมัดตรงกลางจุกหัวเพิ่น
ครับ ครับ
มาจังไดกับปู่ฤาษีแท้ๆคิดอยู่ในใจดอก
ครับ
เดี๋ยวจะท่านเข้าไปเพิ่นว่า เพิ่นถามน่ะว่าจะท่านเข้าไปอันนั้นเจ้าสิไปสังฆทานเจ้าสิไปตักบาตรแม่นบ่เพิ่นว่า
ครับผม ครับ
แม่นก็เลยว่า เฮาก็เลยบ่มีของถือบ่มีหยังถือว่าสิไปซื้อพวกผ้าไตรพวกหยังน่ะสิไปซื้อเอาอยู่ในอันนั้นนะไปอยู่ในวัดแล้วก็สิถวายเพิ่นอยู่ในวัดให้เพิ่นได้ อันนั้นเงินเขาสร้างนั่นสร้างนี่คิดอยู่ในใจนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เพิ่นฮู้มาก่อนแหมเพิ่นฮู้ว่าความคิดเฮาจังไดเพิ่นฮู้ออกมาก่อน
ครับ
คือความคิดเฮาที่เฮาคิดในใจน่ะ
ครับ โอ้ครับ
เฮาก็คิดว่าเพิ่นฮู้มาได้จังไดป่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเอาคันเจ้าสิไปนี่เจ้าต้องเอาเงินนี่เอาข้อยสิเอาเงินให้เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเอาเงินให้เพิ่นว่าเอา50 บาทเพิ่นว่าเอาไป
ครับ
อันนั้น อันนี้เพิ่นว่าไปจ้างแบบ ไปอีหยังอ่ะนะแบบไปอันนี้เอาของเพิ่นนั่นไปถวายนะ
ครับ
เพิ่นว่าเอา50 บาทเพิ่นว่าสิเอาหรือบ่เอาเดี๋ยวนี้50
ครับ
บาทเพิ่นว่า
อืมครับผม
บัดนี้ ว่าแต่เพิ่นเอาเงิน50 บาทโอ้โหเห็นเลข50 50กับ70แดงจึงคืงเลยอยู่ในอันนี้เพิ่นนั่นอยู่ในใบเงินเพิ่นนั่น
ครับ ครับ
ใบเงินนั่นยาวๆเลยบ่เป็นใบเงินธรรมดาเลยมันเป็นยาวๆนะมันยาวกว่า ใบร้อยใบหยังนะเป็นยาวๆเป็นเหลี่ยมยาวๆแต่ว่ามันมีเงินอยู่หั่นมันเป็นตัวเลขอยู่หั่น50
ครับผม
บาทกับ7 70 50กับ 70อยู่ในใบเลขนั่น
ครับ ครับ ครับ
แดงจึงคืงเลย
ครับ
เอาสิเอาหรือบ่เอาเด้อนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็โซ่ให้เบิ่งก็เลยว่าเอาเอาก็เอาก็เลยว่าน่ะ
ครับ
บัดมาคิดเบิ่งแล้วโอ้ปู่ฤาษีตัวนี่ว่า
ครับ
บ่เคยฝันคักจังซี่จักเทื่อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว8ใบ
ครับโอ้ 8 ใบ
แต่ว่าคันออกข้างล่างก็บ่ได้เนาะโอ้ข้างบนเนาะ
ครับ ให้เอารางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะครับแม่เรียน
เออ
เลขลอตเตอรี่ตัวใดล่ะครับ8 ใบน่ะ
นี่ เห็นแดงจึงคืงเลยอยู่ในนี่
ครับ8ใบนี่แม่เรียนซื้อตัวใดล่ะครับนี่50นี่บ่ครับ
แปดไปซื้อแต่50150เดี๋ยวเบิ่งก่อน
150 150
นี่
อืม
6ไอ 064150
06 064150ครับ
เออแล้วก็ซื้อ
อืม
เอาใส่ละที่อยู่ในบัตร
เอาครับบ่เป็นหยังคุณแม่บ่เป็นหยังครับ
เออ
นี่ล่ะได้
อยู่ในบัตรอันนั้น บัตรใบอันนี้ ใบกระเป๋าเงิน
เพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งใดอีกครับบาดนี้
เพิ่นก็ว่าสิเอาหรือบ่เอาเพิ่นว่า
ครับ
มาเอามาเอาเพิ่นว่าสิเอาให้เพิ่นว่า
โอ้ครับๆๆ อันผี
โอ้ยเว้าแห้งไดเว้าเสียงดังแห้งเพิ่นย้านเฮาจื้อบ่ได้นะ
โอ้ครับ อุ๊ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับคุณแม่ครับผมกับเลขผีนาก็ตัวเก่าเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะฝันแค่นั้นล่ะเบ้าแอม จ้าปีหน้าตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับแม่เรียนขอบคุณครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
จ้า
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เลี้ยนค่ะท่านผู้ชม คลิปแรกนะคุณแม่เลี้ยนฝันเห็นพี่หน้ามาบอก9292ก็ซื้อขึ้น9393ค่ะท่านผู้ชม คลิปสองนี่ฝันเห็น ผีมากอดข้างหลังก็จับมือมีแต่กระดูกค่ะท่านผู้ชม เห็นธูป9191ตีให้เป็นเลข8989คลิปสามนั่นคลิปสุดท้ายโค้งสุดท้าย คุณแม่เลี้ยนฝัน เห็นปู่ฤาษีฟ้า มาบอก5070 5070คุณแม่เลี้ยนก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม064150ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่เลี้ยนเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ